เฮ้สไปรท์สไปรท์บ้างหรือเปล่าเฮ้สไปรท์สไปรท์บ้าง เฮ้สไปรท์สไปรท์บ้างหรือเปล่าเฮ้สไปรท์สไปรท์บ้าง สวัสดีค่ะ และนี่นะคะก็คือช่องของ Like a Say นะคะซึ่งเดี๋ยววันนี้นะคะไปจะมาเคาะโพลก่อน prelim หรือว่า post arrival กัน มาดูซิว่าตรงใจคุณผู้ชมไหมคะ สำหรับประเทศแรกนะคะของไปนะคะที่รู้สึกว่าปีนี้เนี่ยเขามีอะไรนะคะแล้วรู้สึกว่าเออแล้วเขามีอะไรล่ะเออนั่นก็คือ Japan นะคะสำหรับญี่ปุ่นนะคะไปรู้สึกว่าปีนี้เนี่ยเขาวางคอนเซปต์วางภาพลักษณ์มาอย่างดี เป็นลูกสาวท่านทูตจะเรียกว่าน้องมิวก็ได้นะคะเป็นน้องมิวแห่งประเทศไทยนั่นเองนะคะคนหน้าแบบนี้เนี่ยมักจะชื่อมิลค์คือน้องมิวเนี่ยมีความที่น่ารักแล้วก็มีความที่ดูแพง สุขุม สวยแล้วก็ beauty with brain จริงๆ เป็นคนที่ดูฉลาด ดูจากการพูดแล้วก็ได้ภาษาอังกฤษได้อย่างดีด้วยนะคะ แล้วก็เป็นลูกครึ่งด้วยนะคะ เป็นลูกครึ่งญี่ปุ่นแล้วก็เกาหลีนะคะ หน้าตาก็เลยออกมาแบบว่าน่ารักนะคะ แล้วก็เวลาน้องพูดอ่ะมันจะมีความแบบมีออร่า มี charisma อยู่ ยิ่งเข้ากองลุคในแต่ละวันน่ะคือน้องคือดูดีมากนะคะ แล้วก็ดูเป็นสิ่งที่ทาง เอ็ม ยู เนี่ยน่ากำลังจะมองหาผู้หญิงที่มีมีลุคแบบนี้สไตล์แบบนี้ที่ดูมีความเป็นผู้นำ smart แบบนี้เรื่องของรูปลักษณ์หน้าตาเนี่ยไม่น่าเป็นห่วงนะคะ หน้านี่คือสวยอยู่แล้ว แล้วเราก็คิดว่าเออเนี่ยจริงๆ ญี่ปุ่นเนี่ยก็ไม่ได้เข้าสู่top ห้าเนี่ยก็มาหลายปีแล้วนะคะ แล้วเราก็เลยรู้สึกว่าปีนี้เนี่ยน่าจะเป็นปีที่เหมาะที่น้องมิวเนี่ยนะคะจะเข้านะคะ ดูจากองค์รวมหลาย ๆ อย่าง ดูจากการ speech ที่ดี ดูจากวิดีโอ up close ของ Japan ดูจากตั้งแต่การมงในบ้านแล้วอะค่ะ ดูเป็นคนที่เวลาพูดแล้วคือน่าสนใจ ก็ต้องมาดู stage performance อีกทีหนึ่งเนาะว่าเออเป็นยังไงบ้างการดงการเดินอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่าโดยรวมแล้วณตอนนี้นะที่เป็นโพลก่อน prelim เนี่ยหลังจากที่ทุกคนเข้ากองไปแล้วเนี่ย เราก็ยังคงให้ญี่ปุ่นเนี่ยอยู่ใน top ห้าของเราอยู่ค่ะ สำหรับอันดับที่ สี่ นะคะก็คือบราซิลนะคะสำหรับบราซิลนะคะรู้สึกว่าปีนี้เนี่ยส่งมาแล้วดูแบบมีของนะคะสิ่งที่น่าสนใจของเขาก็คือการเป็นเจ้าของธุรกิจที่เป็นจิวเวลรี่ที่เขาบอกว่าเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม เป็นผู้หญิงที่เป็น working woman แล้วก็ยังมีในส่วนของห้องเสื้อด้วยนะคะที่เป็นแบรนด์เสื้อผ้าด้วยที่ทำเพื่อผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าเวลาเขาพูดอ่ะคือน่าฟัง แล้วก็เป็นบราซิลที่เอาจริงๆนะก็ไม่ได้ดูแบบว่าลาตินจ๋าอะไรมากมายนะก็ยังยังมีความแบบแอบเป็นยุโรปด้วยซ้ำเพราะว่าผมบลอนด์มาเลยอะไรอย่างเงี้ยเราว่านางอ่ะน่าจะมีอะไรที่เวลาพูดในห้องดำคะแนนในห้องดำเนี่ยน่าจะเยอะในการพูดถึงโปรเจกต์ในงานของตัวเองที่ทำธุรกิจของตัวเองที่ใส่ใจเรื่องของ sustainable ด้วย ใส่ใจในเรื่องของสิ่งแวดล้อม แล้วก็รวมถึงทำแบรนด์เพื่อผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ยด้วย เรารู้สึกว่าเออมันเป็นโปรเจกต์ที่ดี ที่เวลาพูดในห้องดำเนี่ยน่าจะทำให้ได้คะแนนจากคณะกรรมการได้อย่างดี แล้วก็ stage performance ไม่น่าเป็นห่วงสำหรับบราซิล นะคะในอันดับที่สี่ก็ไม่รู้ว่าตรงใจกับใครบ้างหรือเปล่านะคะแต่ก่อนที่จะถึงอันดับที่สามนะคะวันนี้เลยตึงขอแวะกินข้าวก่อนค่ะและนี่ก็คือโคเรียดอง <laughs> ปกติแล้วเนี่ยไปจะเป็นคนที่ไม่กินของดิบเลยแต่มีคนบอกว่าแม่ขาอยากให้ลองเปิดใจดูนะคะโคเรียดองเนี่ยเขาแบบไม่คาวแล้วก็อร่อยด้วยที่สำคัญเขาบอกว่าอร่อยยืนหนึ่งเลยนะคะที่นี่เนี่ยเรื่องของความอร่อยเนี่ยเขาคือขึ้นชื่อนะคะเดี๋ยวเรามาลองมาชิมกันดูก่อนไปขออนุญาตชิมจากกุ้งกุ้งคือตัวใหญ่มากแล้วก็อันนี้คือกระปุกเดียวเนี่ยก็คือกินได้ประมาณห้าล้านคนนะคะคือใหญ่มากจริงๆแล้วก็กุ้งคือไซส์คือแน่นนี่เรามาลองดูอันนี้เขาดองซีอิ๊วใช่ไหม
ใช่เขาบอกดองสูตรพิเศษของเขาเลย
เออ เลิศแล้วกุ้งคือกุ้งสดตื่นเต้นมากเขาบอกปกติแล้วเนี่ยไม่ทานนึกออกปะแล้วก็จิ้มน้ำจิ้มของเขาเออ อืมเหมือนกินกุ้งแบบที่สุกแล้วเพราะมันมันไม่มีความแบบคาวอะไรเลยรสชาติอร่อยของจริงคือดีกว่าที่คิดว่าเยอะอะตอนแรกเราก็เฮ้ยมันเป็นไงไหมปรากฏว่าดีเขาบอกว่าเขามีสูตรเขาเรียกว่าการดองแบบพิเศษใช่ไหมที่ทำให้มันไม่คาวอะ
ใช่ ใช่
วิเก่งนะเนี่ยถ้าใครที่ชอบแบบกุ้งตัวใหญ่ๆนะแบบชอบกินกุ้งสดอยู่แล้วเนี่ยแล้วมันไม่คาวแบบนี้คือคือดีมากเลยนะเราเองเนี่ยที่ไม่กินกุ้งดิบกุ้งอย่างเงี้ยเรายังกินได้เลยอะอ่ะที่อยู่ตรงหน้าเรานะคะนอกจากมีกุ้งแล้วนะคะเรายังมีเขาเรียกว่าหอยโฮตาเตะ
ใช
ตัวให่ญ่มากนี่ อันนี้เขาพิเศษยังไงคะ
เขาไซส์ใหญ่สดใหม่และนำเข้าจากน่านน้ำฮอกไกโดเลยคุณย่า
โอ้มาจากฮอกไกโด
โอ้
ให้
ปกติอะราคาเนี่ยคุ้มมากเพราะว่าไปกินที่อื่นนะสี่ห้าตัวก็สามร้อยละ
อุ้ยเหรอ
ใช่แต่เนี่ยกระปุกเขาสามร้อยห้าสิบกรัมนี่เก้าถึงสิบเอ็ดตัวเลยนะเขานำเข้าจากฮอกไกโดเจ้าแรก
แรงมาก อืมเอาจริงๆนะไม่เหมือนกินของสดเหมือนกินแบบรสชาติปกติอะมันไม่ได้มีความคาวไม่ได้มีความแบบอะไรเลยอะอ่ะมาในส่วนต่อไปบ้างนะคะอันนี้คือน้องหมึก
อืม หมึกดองจากอันดามัน
เว้อมาจากอันดามันเลยนี่หมึกดองตัวใหญ่มากมาทางฝั่งนี้กันดูบ้างอันนี้ก็คือเป็นแซลมอนแซลมอนนี่เขามาจากไหนคะ
จากนอร์เวย์เลยจ้ะ
เออมาจากนอร์เวย์เลย
และใช้เกรดซาซิมินะ
อุ้ยแรงมากไม่แล้วคือชิ้นใหญ่มากแล้วเนื้อเขาแบบมันเป็นแซลมอนที่สุขภาพดีอะออกกำลังกายแบบรู้เลยว่าว่ายน้ำทวนกระแสน้ำอะคือมันสวยงามมากหมูปิ้งคืนไม่ไหวแล้ว
อืมไม่ไหว
อ่ะปกติเดี๋ยวไปจะไม่กินของดิบเลยนะแต่ว่าอันนี้เราเปิดใจดูสักครั้งพอมันดองพอมันมีรสชาติอื่นๆที่มันซึมน้ำดองเขามันซึมเข้าเนื้อมันทำให้รู้สึกว่าความคาวมันลดไปแล้วก็มันเป็นการเพิ่มรสให้เนื้อต่างๆตรงเนื้อสัตว์ต่างๆเหล่านี้มันยิ่งอร่อยยิ่งขึ้นคือบางคนเขาห่อเลยใช่ไหมอย่างนี้
ใช่
ลองกินดูนะคะ อืมมันสดมากอืม อร่อย คือถ้าใครที่ชอบกินแซลมอนอยู่แล้วเนี่ย แนะนำเลย อยากให้ลองดูคือเขาแบบ คือสีเนื้อสวยมากสำหรับอันดับที่สามนะคะ ที่ไปจะให้นั่นก็คือ ปารากวัย คือชอบมาก หน้าสวยแบบสวยแบบบาร์บี้ แล้วในทุกวันเนี่ย เธอจะมีความแบบโดดเด่น สปอนเซอร์ก็รัก มูบ้าเลือกไปใช้ก็คือมีความแบบหน้าสวย แต่งหน้าอะไรก็สวยและตาสีสวยมาก คือเป็นคนที่เหมือนแบบ born to be มาเพื่อสิ่งนี้ แต่อะไรก็เกิดขึ้นได้เพราะว่าด้วยสายสะพายก็พูดตามตรง แต่อย่างปีที่แล้วโดมินิกันก็ยังเข้าลึกๆได้เลย top five ได้เลย เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเตเรมุนโดก็เรียกปารากวัยไปสามมาแล้วด้วย สื่อลาตินให้ความสนใจนะ คนเนี้ยน่าจับตามอง ก็ต้องมารอดูอีกทีหนึ่งว่าวัน prelim จะทำผลงานได้เป็นแบบไหน แต่ณตอนนี้เนี่ยยังคงให้ปารากวัยที่เก็บตัวเนี่ยโดดเด่นมากๆนะคะ แล้วก็มีหน้าสตาร์สวยถึงแม้ชุดบางชุดในบางวันเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ touch นะ แต่ว่าแปลว่าโดยรวมทั้งหมดแล้วอะไปก็เชื่อว่าหลายๆคนน่ะน่าจะชอบปารากวัยเหมือนกันนะคะ มาที่อันดับที่สองนะคะ อยากจะบอกเป็นอันดับที่ลำบากใจ เพราะมีหลายคนมากที่อยากจะให้ อันดับที่สองเนี่ยอยากจะบอกว่ามีหลายประเทศ ไม่ว่าจะเป็นโปโตริโก เอสปันยองนะคะ สเปน เซาท์แอฟริกา ที่แบบสวยมากเป็นสาว black ที่สวยมาก และอีกคนหนึ่งนะคะที่รู้สึกว่าน่ากลัวมากๆนั่นก็คือ ยู เอส เอ speech ดีมาก คนนี้เนี่ย หน้าตาก็สวย รูปร่างก็ดี ประมาทไม่ได้เลยนะ ยู เอส เอ เนี่ยบอกก่อน แต่ว่ายังไม่เห็นคลิป up close ก็เลยยังไม่ได้เข้าเข้าเอา top ไฟว์ เพราะว่าเพิ่งมาเป็นเป็นน้องใหม่เพิ่งก็ได้เข้ากองแต่คิดว่าอเมริกาเนี่ยไม่ได้เข้ารอบลึกๆมานานแล้ว จับตาดู ยู เอส เอ ได้เลย แต่สุดท้ายแล้วเนี่ย เราขอให้อันดับที่สองนั่นก็คือโคลัมเบีย คือเก็บตัวคือดีมาก ไม่จมไม่หายจริงๆ คือหน้าสวยหวานแล้วเราได้ย้อนกลับไปดูเขาตอนที่ประกวดในประเทศก็คือสวยมากจริงๆ ไหล่เอยอะไรเอยก็คือดียิ้มก็คือยิ้มกว้าง แต่ก็คือสวยแล้วก็รู้สึกว่าทุกๆกิจกรรมของเธอก็คือโดดเด่น นางน่าจะทำได้ดีในรอบ prelim ด้วยความที่เดินชุดว่ายน้ำชุดราตรีอะไรเนี่ยก็น่าจะโดดเด่นสำหรับโคลอมเบียแล้วด้วยความที่เป็นประเทศโคลอมเบียเนี่ยเออที่การันตีเข้าสู่ top ไฟว์ อยู่บ่อยๆ ครั้งอะไรอย่างเงี้ยเราก็คิดว่าเธอก็น่าจะทำได้ ตอนแรกก็แอบแบบอุ๊ยหรือจะเป็นโปโตริโก แต่โปโตริโกเนี่ยเข้ากองไปก็แอบแบบจมๆนิดนึงนะคะ แต่ก็ต้องดูว่าโปโตเนี่ยตอน prelim เนี่ยเธอจะแบบว่าโชนแสงขึ้นมาได้ไหม อย่างเซาท์แอฟริกาเนี่ยเราก็จริงๆอยากให้มี black เข้ามาเป็นทอนใน top ไฟว์ นะ แต่ว่าด้วยความที่เราก็ไม่รู้ความสัมพันธ์ใดๆอีกหนึ่งแต่ว่า potential การ speech ที่เก่งของ South Af อันนี้ก็น่าสนใจ เราคิดว่าปีนี้เนี่ยเขาน่าจะเน้นเรื่องของ speech นะ เห็นจากการที่คัดเข้ารอบ top สิบหก แล้วให้แต่ละคนเนี่ยได้ speech เลยอะไรเงี้ยเราคิดว่าปีนี้เขาน่าจะแบบเออมีโอกาสที่ทุกคนจะได้พูดนะมาที่อันดับสุดท้าย คนสุดท้ายใน top ไฟว์ post arrival ก่อน preliminary competition นั่นก็คือ พูดพร้อมกันดังๆ Thailand แอนแอนชิลีสกอตแคมส์ Thailand นะ มันคือ time for Thailand ถึงเวลาแล้วค่ะคุณผู้ชมคะ ทุกอย่างมันรู้สึกว่ามันแบบทั้งอิสราเอลที่เป็นประเทศแรกๆที่แบนเอาอุตสาหกรรมแฟชั่นที่ทำให้นางแบบต้องผอมจนเกินไป รวมถึงกับแบรนด์ชุดว่ายน้ำที่เป็นสปอนเซอร์ของปีนี้ที่ลงแฮชแท็กใน ไอ จี ว่า Real Size Beauty คณะกรรมการอาเดรียนาลิมาเคยส่งเสริมให้อุตสาหกรรมเนี่ยอยากให้มีนางแบบที่มีรูปร่างที่หลากหลายนะส่งเสริมให้ผู้หญิงเนี่ยเห็นคุณค่าในตัวเอง มันเป็นธีมที่พอเหมาะพอเจาะสอดคล้องกับสิ่งที่แอนทำนั่นคือ Real Size Beauty เหลือเกิน แล้วเราอยากให้แคมเปญนี้เนี่ยที่มันนอกจาก run ในเมืองไทยแล้วเนี่ยอยากให้มัน run ทั้งโลก มันจะเป็นอะไรที่ impact กับผู้หญิงทั้งโลกได้มาก เพราะมันไม่ใช่แค่ตัวแทนของผู้หญิงที่เป็น plus size หรือว่า curvy เท่านั้น แต่มันคือตัวแทนของผู้หญิงทุกไซส์ ไม่ว่าคนที่จะดูผอมไป แล้วก็มีแต่คนบอกว่าทำไมผอมจัง บางทีก็ได้ถูกบูลลี่ว่าเป็นโรคหรือเปล่าทำไมไม่ยอมกินข้าวหรอ เขากินแล้วค่ะ แต่เขาไม่อ้วนเงาปะเป็นตัวแทนของไม่ใช่แค่ผู้หญิงด้วยซ้ำทุกเพศทุกวัยสำหรับ hashtag นี้ Real Size Beauty ทุกคนควรภาคภูมิใจในความสวยในความหล่อในแบบตัวเอง อย่างที่แอนบอกแหละมาประกวดเนี่ยก็อยากจะประสบความสำเร็จในเวทีนางงามแหละถึงแม้ว่าจะเป็นเวทีแรกก็ตาม แต่สิ่งที่อยากที่จะให้มัน impact มากไปกว่านั้น ก็คือ Real Size Beauty Campaign เนี่ยแหละค่ะได้เห็นแอนเนี่ยได้พูดหลาย ๆ วิดีโอ วี ที อาร์ ของกองประกวดไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ cyberbullying เนี่ยเมื่อคืนก็เพิ่งมีคนบอกน้องว่าน้องเนี่ยอ้วนเหมือนหมูต่าง ๆ และนี่คือมันเป็นสิ่งที่น้องอยากให้ทุกคนแหละ celebrate individually ในแต่ละคน ในความ uniqueness แต่ละคนเนี่ยแหละ นี่คือสิ่งที่น้องต้องการที่จะผลักดันให้มันเกิดการเปลี่ยนแปลงในสังคมอย่างแท้จริง และมันเกิดที่ประเทศไทยแล้วค่ะ หลาย ๆ คนกล้าที่จะใส่เอวลอยมากขึ้น ถึงแม้ว่าฉันจะมีพุงแต่ no จ้ะยิ่งใส่เอวลอยยิ่งดีมันทำให้ตัวเราดูโปร่งมันแล้วเราใส่กางเกงเอวสูงได้ เดี๋ยวนี้มันกล้าที่จะใส่กล้าที่จะแต่งตัวมากขึ้น อยากแต่งอะไรก็ได้ตามที่ my body my choice ที่ใจเราต้องการที่จะแต่งมากขึ้น เพราะว่าเรามี real size beauty เนี่ย แล้วใบหน้าของแอนที่มีความเป็น universe ที่เราเห็นทุกครั้งเราก็ต้องแบบตะลึงตึงตังทุกครั้งในกองประกวดแล้วก็เห็นถึงความแบบเฮ้ยทำไมน้องแบบสวยจัง ทำไมหน้าสวยได้ขนาดนี้ ประทับใจทุกครั้งจริง ๆ น้องมีความ deserve to be the next Miss Universe เราไม่เป็นห่วงเรื่องของการเดินแล้ว เพราะว่าน้องมี signature เป็นของตัวเอง ไม่จำเป็นต้องเดินแบบโอ้โห แรงหรือว่าเลื้อยเหมือนลาติน หรือว่าไม่จำเป็นต้องเดินแรงหรือเลื้อยเสมอไป แต่คิดว่าน้องน่าจะมี signature มีบุคลิกในการเดินที่เป็นของตัวเอง ซึ่งมันก็ไม่ได้เป็นสิ่งที่มันแย่นะคะต้องรอดูในรอบ preliminary กันอีกทีหนึงและที่สำคัญคือปีนี้เนี่ยเขาจะเน้นเรื่องของการ speech เราคิดว่านะ ซึ่งมันจะเป็นเรื่องที่ดีมากที่แอนจะได้ speech เพราะว่าแอนเองก็รู้จุดแข็งของตัวเอง ในการสัมภาษณ์หลายครั้งแอนก็จะพูดว่าจุดแข็งของแอนคือการ speech ถ้าแอนได้ตอบคำถามได้พูดแล้วขอแค่แอนเนี่ยได้เข้าไปได้ตอบคำถาม รับรองว่าจะเอาชนะใจกรรมการได้แน่นอน ขอให้ไม่มีอะไรมาขัดขวางการประสบความสำเร็จของไทยแลนด์เราได้นะคะ เห็นเรากินนะคะ ก็คงอยากจะกินบ้างใช่ไหมนะคะ เราก็เลยมีมาแจกค่ะ กติกาก็คือง่ายๆนะคะ แค่คุณพิมพ์เหตุผลมาว่าทำไมคุณถึงอยากกินโคเรียดอง แล้วก็แชร์คลิปนี้เป็นสาธารณะ เดี๋ยวเราจะให้ทางทีมงานนะคะ เข้าไปเลือกนะคะ ผู้โชคดีที่แบบให้เหตุผลที่ถูกใจมากที่สุดได้รับไปเลยนะคะ ที่สำคัญเลยอยากจะบอกว่าน้ำจิ้มของเขาที่นี่เขามีสองสูตรด้วยกัน สูตรซีฟู้ดมะนาวสด และอีกสูตรหนึ่งก็คือสูตรปลาร้านัว ทั้งสองสูตรนี้เนี่ยเดี๋ยวเราก็จะมีแจกไปให้ด้วยนะคะ ถ้าใครอยากที่จะลองชิมดูนะคะ ก็มาร่วมเล่นกิจกรรมกันได้นะคะ ที่สำคัญตอนนี้เนี่ยทั้งหมดทั้งมวลนะคะ ถ้าใครที่อยากจะแม่จ๋างั้นหนูไม่รอเป็นผู้โชคดีแล้วเนี่ยหนูอยากที่จะอุดหนุนเลยนะคะ หนูขอเอ่อไม่ร่วมเล่นกิจกรรมนะคะหนูอยากจะอุดหนุนเขา ตอนนี้เขามีโปรโมชั่นส่งฟรีศูนย์บาทส่งถึงหน้าบ้านเลยนะคะ เงื่อนไขก็คือตามบริษัทนะคะ ซึ่งสั่งซื้อไปได้เลยนะคะ ทาง Facebook ไอ จี koreadong Thailand แล้วก็ ไลน์ at koreadong ค่ะสวัสดีนะคะก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ แล้วก็ต้องขอตัวที่จะบินไปดู Preliminary แล้วว่าหลังจากนี้เนี่ยมันอาจจะมีอะไรที่แบบเป็นโพลในใจเราที่มันเปลี่ยนไปก็ได้หลังจากได้ดู prelim แล้วเนาะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยอันนี้ก็เป็นแค่ความเห็นของเราเป็นความชอบของเราส่วนบุคคลเท่านั้น และเพื่อนๆล่ะคะ ให้ใครเป็น top ไฟว์ ก่อน prelim บ้างพิมพ์มากันหน่อยนะคะ เออ ว่าตรงใจกันไหมและมีใครที่จะแบบว่าพิมพ์มาได้ตรงกับผลที่ออกมาในวัน final เดี๋ยวเราจะมาย้อนดูกัน เออ สวัสดีลาไปก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ค่ะเบอร์เบอร์แม่เบอร์บีเบอร์